ตรงนี้ถ้าเราพูดว่ามันไม่ใช่โคกหนองนา แต่ทำตามนะฮะลักษณะมีตามความจำเป็นเท่านั้นที่จะต้องปลูก ถ้ามันเป็นผืนนาเราจะไปปลูกน้ำมันท่วมปลูกไม่ได้ ก็เลยยกล่อง นะครับ ไม่ได้หมายความยกล่องเพื่อต้องการน้ำคือต้องการปลูกต้นไม้ ร่องนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ เดี๋ยวเราก็เลี้ยงปลาปลูกบัวสร้างสิ่งสวยงาม เอาผักกระเฉดผักบุ้งผักน้ำมาไว้กินได้นะครับ ตรงนี้
ตอนนี้ฝนตกครับ
ทำไร่ทำสวนกันตามประสาธรรมชาติให้มาพวกเราต้องรักษา ช่วยกัน
ไป
โอ้โห ดินเหนียวล้วนเลยครับ
คุณพี่มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
เห็นว่าอาจารย์ จะมาปลูกป่าที่นครนายก
ใช่ ครับครับ
ก็เลยสนใจมาช่วย
ใช่ก็เลยมาเรียนรู้ถือโอกาสได้พบปะอาจารย์แล้วก็เข้ามาร่วมงานกับทีมงานคนรักป่าด้วยครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้สนุกครับสนุกแล้วก็มันได้บรรยากาศสำคัญที่สุดคือเราได้รู้ว่าวิธีการปลูกป่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายอย่างที่เราคิด มันก็ต้องมีเทคนิคทำยังไงถึงจะให้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้แล้วเนี่ยมันติดเนาะนั่นคือปัจจัยสำคัญนะครับ
คิดว่าจะกลับไปปลูกป่าไหม
ครับครับตอนนี้ก็เริ่มเตรียมการนะเริ่มเตรียมการ ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่เตรียมที่แล้วก็มาดูวิธีการปลูกศึกษาเรียนรู้จากอาจารย์นะครับเพื่อที่จะกลับไปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจากปลูกพืชเชิงเดี่ยว เริ่มมาผสมผสานอย่างที่คนรักป่าเขาแนะนำนะครับ
คิดว่าจะกลับมาเรียนสามขอไหมครับ
ครับครับมาแน่นอนครับตอนนี้ก็สมัครไปแล้วแต่ว่ายังคงต้องอีกหลายรุ่นนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆทีมงานเรียนกันเยอะมากนะครับ
นี้ก็จะปลูกต้นมะฮอกกานีนะครับ
นี่ก็คือเป็นเจ้าของเป็นแฟนเพจด้วยนะครับ
แฟนเพจครับ แล้วก็แฟนคลับอาจารย์ครับ
ทำไมถึงสนใจที่จะปลูกป่าครับ
อันดับแรกก็คือ ใช้เวลาว่างหลังเกษียณจากงานนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของคืน ธรรมชาติสู่ธรรมชาติก็คือเราปลูกแล้ว เราเห็นต้นไม้มันเติบโตเราก็จะมีความสุข เราก็จะเห็นมันงอกงามมันเจริญ มันทำให้ สภาพแวดล้อมแถวนี้มันก็จะร่มรื่นนะครับ
ดูจากสภาพตอนนี้ครับฝนครึ้มมา พื้นที่ตรงนี้มันเป็นดินอะไรครับ
ตัวนี้มันจะเป็นดินเหนียวครับ ก็คือจริงๆแล้ว ดินเหนียวก็จะอาจจะไม่ค่อยดีนักแต่อาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหาสามารถแก้ไขได้ท่านอาจารย์แนะนำว่าให้เอานำ ฟอสเฟตปรับสภาพให้เป็นดินเหมือนกัน
ปลูกมาแล้วทั้งหมด4ป่าแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกัน
ต่างอารมณ์ครับ
ต่างอารมณ์
ที่นี่ก็ สภาพดินค่อนข้างปลูกยากครับ ขุดหลุมยาก เป็นดินเหนียวครับ คือ ถ้าปลูกในสภาพดินแบบนี้เลยเนี่ย ต้นไม้โอกาสรอด อาจจะตายได้ครับหากขาดน้ำหรือว่าอะไรเงี้ย ทีนี้ จังหวะดีครับฝนมาพอดีเลย นู่นมืดแล้วครับ ถือว่าโชคดีวันนี้
ดีครับได้สร้างป่าให้โลกครับ เราจะได้ มีป่าเพิ่มขึ้นในประเทศไทยครับ แล้วก็ ทำให้ทุกคนหันมาสนใจเรื่องการปลูกป่านะครับ เพราะว่าการปลูกป่ามันคืนชีวิตให้ทั้งคนแล้วก็ สัตว์แล้วก็ ดินน้ำทุกอย่างครับ ก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนที่เคยเป็นมาใน รุ่นบรรพบุรุษครับ
อาจารย์วันนี้อาจารย์เตรียมพันไม้อะไรบ้างครับ
ออกมา14ชนิดนะไม้พื้นตะเคียนยางงามมะค่าประดูประดุงต่างๆเนี่ยนะ ในคุณแหยมนครนายกนะ ตำบลในดอนยอ
ตำบลดอนยอครับ
ตำบลดอนยออำเภอเมืองติดบางน้ำเปรี้ยว ติดองครักษ์
องครักษ์
ลักษณะดินก็จะแข็งในดินทุ่งนา ที่ใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นระยะเวลานาน ดินเหนียวจะดานวันนี้ เราจึงปรับแผนใหม่ ขุดหลุมแล้วจึงแปลหน้าดินมากบเพราะดินเนี่ยมันแข็งกบไม่ได้นะครับ ปัญหาเราก็แก้มันได้ ไม่ยาก
วันนี้ได้รับความกรุณาจากอาจารย์นะฮะก็เลยอาจารย์ช่วยปรับสภาพดินให้ครับ
เพราะนั้นอย่ากังวลให้ดินเราเค็มดินเราเปรี้ยวดินเลยปลูกมันตื้นๆเอาอินทรีย์วัตถุมาปรับไปเรื่อยๆ พอเราสังเกตต้นไม้รอบๆข้างมันก็มีเยอะแยะไปหมด
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
มันทำไมขึ้นได้ตรงนี้เราทำไม่ได้ ตรงนี้ ถ้าเราพูดว่ามันไม่ใช่โคกหนองนา แต่ทำตามนะฮะลักษณะ ที่จะมีตามความจำเป็นเท่านั้นที่จะต้องปลูกถ้ามันเป็นผืนนาเราจะไปปลูกน้ำมันท่วมปลูกไม่ได้ ก็เลยยกล่อง นะครับไม่ได้หมายความยกล่องเพื่อต้องการน้ำคือต้องการปลูกต้นไม้ ร่องนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้เดี๋ยวเราก็เลี้ยงปลาปลูกบัวสร้างสิ่งสวยงามเอาก็ผักกระเฉดผักบุ้งผักน้ำมาไว้กินได้นะครับตรงนี้ ไม่ได้ตั้งใจเอาน้ำแล้วน้ำผลพลอยได้เองแต่ตั้งใจที่ว่าจะหาพื้นที่ปลูกต้นไม้ได้อย่างไรตามความจำเป็นนะครับตรงนี้ก็ประมาณกี่ไร่นะ
ได้ผลพลอยได้ ตรงนี้
ทั้งหมด
ทั้งรวมทั้งหมดเลยประมาณ5
5 ไร่
ไร่ 1 งานครับ
5 ไร่หนึ่ง ก็เป็นพื้นที่ปลูกสักน่าจะประมาณสัก3 ไร่เศษๆนะก็เป็นร่องน้ำมั่งเป็นที่อยู่อาศัยมั่ง
ครับประมาณ นะ
ส่วนหนึ่งก็ปลูกไม้ผลพืชผักสวนครัวนะครับ ต้องมีทุกอย่าง
วันนี้เราเริ่มต้นจากไม้ ป่าก่อน
ไม้ป่าก่อนฮะตรงนี้ต่อไปเราก็จะได้นี่เขาเรียกว่าเป็นแหล่งปัจจัยสี่มันจะออกมาจากตรงนี้
ครับ
ไปสร้างปัจจัยสี่ได้ ไม่ยากนะ ฝนก็เป็นใจตก
ครับ
ปลูกเสร็จฝนตกพอดี
เทวดาช่วย
ใช่
รดน้ำให้ เป็นสิริมงคลครับ
ฤดูนี้เป็นฤดูที่เขาเรียกว่าถ้าภาษา การเกษตรเขาว่าฤดูเพาะปลูก นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ฤดูนี้คุณยังไปเผาถ่านกันอยู่
ก็
ใช่ไหมเพาะปลูกเพื่อจะเก็บเกี่ยวในฤดูหนาว นั่นคือเรียกฤดูเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวฤดูหนาวเสร็จก็กินในฤดูแล้งฤดูถัดไปเพื่อเตรียมตัวเพาะปลูกในฤดูกาลใหม่
ครับ
หมุนเวียนเป็นอย่างนี้แหละเป็นวัฏจักร ถ้าเราไปปลูกฤดูหนาวแม้ไม่ตายมันก็ไม่โตเพราะไม้เขาพักตัว
อ๋อน้ำก็ไม่มี
ใช่
แล้ง
นั่นก็เรียกว่าฝืนธรรมชาติมันทำให้เราทำงานหนักขึ้น
ครับ
เหนื่อยขึ้น แต่งานไม่ได้ เจริญขึ้น
ครับ
แต่อย่างนี้เราใช้ธรรมชาติช่วย ลดต้นทุนอะไรเยอะแยะไปหมด ก็ ฤดูกาลนี้ก็ช่วงนี้ก็จะมีมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยอีก3 เดือนเนี่ยควรจะปลูกนะครับตัวควรจะปลูกตรงนี้ กันยาถามปลูกได้ไหมก็ได้แต่มันปลายปลายฤดูฝนละ
อาจจะไม่มีน้ำเลี้ยง
แต่บางที่กันยาฝนเยอะเช่นภาคใต้เนี่ย
ครับ
ภาคใต้เขาปลูกได้เยอะนะ
ครับ
เอาฤดูฝน บางพื้นที่ในประเทศไทยน้ำก็ไม่เหมือนกัน บางพื้นที่อยู่หน้าเขาก็ได้ฝนเยอะหน่อยเช่นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว
อ๋อ
แต่โคราชบุรีรัมย์ช่วงนี้ถ้าฝนมาทางนี้อาจจะ
อานิสงส์ ครับ
เขาจะอยู่ที่อับฝน นะครับถ้าใกล้ภูเขาก็
ฝนมาแล้วอาจารย์ มาแล้ว
ไม่ค่อยได้
ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้ว
โอเคครับเลิกกองฝนมาแล้ว
ครับ ครับ
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ โอ้ตกพอดีเลย
ตอนนี้ฝนตกครับ
ติดวิ่งอ่ะ
โอ้ย
ครบเลยครับเจอแดดเจอฝน
คนรักป่า คนรักป่า เรารักป่า เรารักป่า คนรักป่า